สวัสดีครับแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลประจำวันครับวันนี้เจอกันในวันอาทิตย์ที่ 25 พฤษภาคม 2568 ครับก็มี1ตัวมาฝากกันหน้าคลิปนะครับไปที่เกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับนัดส่งท้ายระหว่างสเปอร์กับไบรตันนะครับก็จะเล่นกันในเวลา 4 ทุ่มนะฮะสเปอร์เพิ่งจะคว้าแชมป์ยูโรปาลีกมานะครับก็ถือว่าน่าจะชื่นมื่นอยู่ในช่วงนี้นะครับส่วนทางฝั่งของไบรตันปัจจุบันอยู่ในอันดับที่ 8 นะครับซึ่งไบรตันเองนะครับพวกเขาต้องการแต้มเพื่อที่จะคว้าโควต้าของฟุตบอลยุโรปนะครับถ้าหากว่าเกมนี้สามารถชนะได้ก็จะการันตีที่ 8 ทันทีนะครับผมก็สำหรับคู่นี้นะครับผมทางท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยคาดว่าตัวผู้เล่น ที่มีปัญหาการบาดเจ็บติดตัวมาเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกซนเฮิงมินนะครับ รวมไปถึงริชาร์เลสันนะฮะที่มีปัญหาการบาดเจ็บจากเกมรอบชิงชนะเลิศอะไรพวกนี้นะครับก็น่าจะได้พักไปนะครับรวมไปถึงอิฟบิซูมาที่น่าจะ 50-50 นะครับดังนั้นเนี่ยน่าจะได้เห็นแนวรุกอย่างพวกมาลิกเทลนะครับโอเดแบร์รวมไปถึงทางด้านของเบนตันกูอะไรพวกนี้ลงสนามเป็นตัวจริงนะครับส่วนทีมเยือนนะครับนะก็เกมในวันนี้ครับก็ใช้มิโตมะนะครับมีมินเตนะครับกองหน้าอย่างเวลเบกนะเพื่อที่จะทะลวงตาข่ายนะครับก็เขาให้ไบรตันเนี่ยบุกมาเหนือกว่าต้อง1ประตูเพื่อลุ้นฟรีนะครับผมว่ามันก็ค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับแม้ว่าสเปอร์อาจจะดู ไม่เต็มหรือว่าอะไรต่างๆก็ตามแต่เชื่อว่าบรรยากาศภายในสนามวันนี้เนี่ยค่อนข้างจะมัน มีการ support อะไรกันต่างๆนะครับทำให้สเปอร์เนี่ยผมว่าถ้ามันแพ้จริงๆก็ไม่น่าจะแพ้เละนะครับแล้วก็อย่างน้อยเนี่ยอาจจะเสมอหรือชนะได้ด้วยซ้ำไปนะครับแต่คู่นี้ผมชอบที่สเปอร์นะครับ
สวัสดีแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับฟุตบอลค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 25 พฤษภาคมนะครับก็ยังมีศึกลูกหนังให้ลุ้นกันอยู่หลายรายการด้วยกันนะครับตัวโดดๆที่ผมคัดมาฝากนะครับเป็นศึกกันโชและอาอิตาลีนัดสุดท้ายนะครับไปที่คู่ของลาซิโอนะครับพบกับ เรเช่นะครับลาซิโอเอง 5 นัดหลังสุดเนี่ยเป็นการชนะ 2 และก็เสมอ 3 เกมล่าสุดของลาซิโอนะครับเป็นเกมที่บุกไปเสมออินเตอร์มิลาน2-2 ครับขณะที่ทางด้านเลเช่เอง 5 นัดหลังสุดเนี่ยเป็นการชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 เกมล่าสุดของเลเช่เป็นเกมเล่นในถิ่นเบียดชนะโตริโน่1-0 นะครับ ลาซิโอเนี่ย37 นัดมีอยู่ 65 แต้มนะครับกำลังลุ้นพื้นที่ยุโรปนะครับขณะที่ทางด้านเลเช่เอง 37 นัดมีอยู่ 31 แต้ม กำลังหนีตายครับทั้งคู่เน้นเต็มที่แน่นอนนะครับแต่ว่าลาซิโอในถิ่นยังดูแข็งแกร่งกว่านะครับเกมรุกดีกว่า ตัวผู้เล่นดุดันกว่านัดนี้ในถิ่นด้วยยังน่าจะคว้าชัยไปได้เม็ดหนึ่งมีครับลุ้นไปที่2ทุ่มเองคู่นี้ผมให้เชียร์ไปที่ ลาซิโอครับสวัสดีครับ
สวัสดีแฟนๆมองเซียนทุกท่านครับ ตัวที่เลือกมาวันนี้เป็นศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เกมคู่ระหว่างนิวคาสเซิลเปิดบ้านพบเอเวอร์ตัน คู่นี้ลงสนามเวลา 22 นาฬิกานะครับ เป็นเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลครับ นิวคาสเซิลมี 66 คะแนนนะครับ ลุ้นโควต้าบอลแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่ ส่วนทางเอเวอร์ตันก็ลอยตัวแล้วนะครับ มีอยู่ 45 คะแนน ผลงาน 5 เกมที่ผ่านมานิวคาสเซิลชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 2 นะครับ ขณะที่เอเวอร์ตันชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 2 เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งสถิติการเจอกันของคู่นี้นะครับฤดูกาลนี้ที่บ้านของเอเวอร์ตันก็จบด้วยการเสมอกันนะครับ0-0ครับ ส่วนซีซั่นที่แล้วที่สนามแห่งนี้ก็จบด้วยการเสมอกัน1-1นะครับ กับเงื่อนไขวันนี้เนี่ยให้ทางเจ้าถิ่นนิวคาสเซิล บังคับชนะต้องมี 2 ประตูนะครับ ก็ถือเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างสูงเลยนะครับ แม้ว่านิวคาสเซิลเองจะเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ค่อนข้างยอดเยี่ยม แล้วก็ลุ้นโควต้าบอลยุโรปอยู่นะครับ แต่การที่แนวรุกขาดอีซักไปเนี่ยถือว่าเสียหายนะครับ เจอกับเอเวอร์ตันที่ฟอร์มมาเล่นช่วงหลังก็ถือว่าเหนียวแน่นครับ เพราะฉะนั้นดูแล้วสู้ได้นะครับ ก็ถ้าแพ้ชนะกันก็คิดว่าไม่น่าขาดครับ โอกาสเสมอก็พอมีครับ คู่นี้เลือกไปที่ทีมเยือนเอเวอร์ตันครับ
สวัสดีครับ เจอกันในวันอาทิตย์ฟุตบอลที่มาฝากกันเป็นเกาโชเซเรียอาอิตาลีนะครับอตาลันตาเปิดบ้านเจอกับปาม่าครับอตาลันตาก่อนเตะรั้งที่3ครับส่วนปาม่าอันดับ16ครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นคือวันนี้อตาลันตาไม่ได้มีลุ้นอะไรแล้วนะสุดท้ายของฤดูกาลก็จะจบที่อันดับ3แน่นอนได้โควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกเรียบร้อยนะครับส่วนปาม่าอันนี้ยังต้องเน้นอยู่ต้องเต็มที่อยู่เพราะว่าด้วยแต้มที่มีเนี่ยต้องบอกว่าหนีตกชั้นนะครับเหนือจากโซนแดงเพียงแค่2คะแนนต้องเต็มที่เลยครับเรื่องของฟอร์มการเล่นอตาลันต้า5เกมหลังชนะ4เสมอ1ไร้พ่ายก็คือเยี่ยมมากนะครับส่วนปาม่า5เกมหลังชนะ1เสมอ2แพ้2ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าแย่พอทรงๆอยู่พอจะมีลุ้นนะครับตัวนักเตะอตาลันต้ามีเจ็บนะครับสกามาก้าสกาวินี่โคลาซินัชมันก็กระทบนิดหน่อยแหละแต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรเรเตกีก็นำทัพมาในส่วนของตัวจบสกอร์แนวรุกขณะที่ปาม่านะครับตัวเจ็บมีเยอะกว่ายอร์แดนโอโซริโอนะครับกาเบรียลชาเพนติเย วาเลนตินมิไฮล่าพวกนี้นะครับหมดสิทธิ์ลงสนามในภาพรวมๆผมคิดว่าปาม่าเนี่ยเขามี passion สู้เต็มที่แต่คำถามคือศักยภาพคุณภาพทีมเนี่ยสู้ไหวเหรอเพราะตาลันต้าเองเขาก็ส่งท้ายที่แบกาโมบ้านของตัวเองเหมือนกันผมคิดว่าด้วยความจัดจ้านของตาลันต้าที่เป็นบอลเกมรุกอยู่แล้วเนี่ยมันจะไม่ง่ายสำหรับปาม่านะครับแม้จะมีความต้องการจะเก็บ3แต้มต้องการที่จะมีอย่างน้อย1คะแนนไว้ก่อนเนี่ย มันดูยากทั้งหมดเลยครับผมคิดว่าตาลันต้าก็ต้องการตอบสนองแฟนบอลยังไงเจ้าบ้านยังมีคุณภาพที่ดีกว่าและน่าจะลุ้นชนะได้อยู่ดีครับคู่นี้ผมขอมองไปที่อตาลันต้านะครับว่าจะทำได้ดีครับและนี่คือทั้งหมดของพวกเราครับมีความสุขแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันสวัสดีครับ